ครับเราจะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับด้วยกระสุน 0.15 0.2 แล้วก็ 0.25 นะครับ ทดสอบกับ กระป๋องน้ำนะครับว่าจะสามารถทะลุไหม ก็บอกก่อนนะครับว่ากระสุนที่เบาเนี่ยจะไปได้ไกลแต่ว่าลูกจะเหินนะครับ และพลังจะทำทลายเนี่ยน้อยลงนะครับ เริ่มทดสอบกันเลยนะครับ โอ้ แอดแก๊สนะครับ โอเค ทดสอบด้วยปืน พีเอเลต้านะครับปึ๊บ นัดแรกนะครับ โอ้ เผลอยิงกระสุน 0.2 ไปนะครับ ต่อไป 0.2 อีก 4 นัดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็น 0.25 อีกประมาณ 4 นัดนะครับเมื่อกี้เผลอยิง 0.25 ไปด้วยนะครับ ทดสอบเป้านะครับ หมดแล้วนะครับ โอเคครับเป็นไงครับเดี๋ยวเอาเป้ามาให้ดูนะครับ โอเค สามารถยิงกระป๋องได้ทะลุเลยนะครับเห็นไหมครับ ยิงแบบทะลุพรุนเลย นะครับ แค่300 ฟุตเนี่ยยิงได้สบายๆเลยนะครับทะลุหมดเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองขวดแก้วกันนะครับ ด้วยกระสุนเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวขวดแก้วนะฮะ โอเค เราจะลองด้วยกระสุนประมาณ 0.15 นะครับ 0.2 แล้วก็ 0.25 เหมือนเดิมนะครับ ด้วยอย่างละประมาณอันนี้แค่3นัดพอนะครับอย่างละ3นัดพอ ปึ๊บ โอเคอัดแก๊สครับ นะครับเราจะทดสอบนะครับอย่างละ3นัดพอนะครับ ยิงใส่ขวดแก้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ 0.15 0.2 0.25 นะครับ 0.15 ก่อนนะครับ คือลำปึ๊บ ยิงครับ ติดนะครับ โอเค นะครับ 0.15 หมดแล้วนะครับเมื่อกี้ต่อไป 0.2 มั่งนะครับ โอเคครับกระสุนหมดแล้วนะครับ กระสุนแต่ละชนิดนี่ทำลายขวดแก้วไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถยิงกระป๋องได้ทะลุต่อไปผมจะลองกระสุนแก้วมั่ง เอาแค่3นัดพอนะครับ 0.15 เนี่ยเมื่อกี้ที่ยิงกระทบขวดแก้วนะครับกระสุนนี่กระจายนะครับแตกนะครับ ต่อไปกระสุนแก้วบ้างนะครับ นี่ครับกระสุนแก้ว ใส่แค่3นัดพอนะครับ เอ้ย ใส่แค่3นัดพอนะครับ โอเคครับ โอเค เริ่มยิงกันเลยนะครับ นะครับ กระสุนแก้วนะครับ โอเค เริ่มยิงนะครับ โอ้เห็นไหมครับ ยิงขวดทะลุเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลองยิงอีกสักนัด นะครับ ให้ชัดเจนนะฮะปึ๊บ ตบเข้าไปนะครับยิงนัดหนึ่ง ครับเดี๋ยวดูเป้ากันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผลก็คือนะครับเป้านี้แตกกระจายเลยนะครับเห็นไหมครับ กระสุนแก้วนี่พลังทำลายจะสูงกว่าเพราะน้ำหนักเยอะกว่านะครับมวลก็เยอะกว่า นะครับ ถ้าสนใจถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ก็ดีเลยขอบคุณครับ